สวัสดีค่ะเช้าวันใหม่ว้าว เปิดด้วยช็อกโกแลตนะคะวันนี้จะต้องพอกินแล้วเราก็จะมีความสุขไปอีกประมาณ1วันเลยวันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ประมาณหนึ่งวัน
วันนี้เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำกันค่ะในค่ายนะคะ
ค่ะในค่ายนี่ว้าว นั่นผ้าอะไรคะ
เดี๋ยวเข้ากับชุดหนูไง
ผ้าพันคอ
คืออันนี้คุณพ่อค่ะ
ตีนแดง ตีนแดง
แนะนำอันนี้คุณแม่ค่ะ
คุณแม่ค่ะ
ใน ท่านผู้ชมใน YouTube ช่องไปแล้วก็มาก็อาจจะสับสนหน่อยทำไมพ่อแม่มีหลายคนจังเลย
เยอะมาก
แล้วก็เดี๋ยวจะสับสนว่าทำไมพี่เกดมีลูกสาวหลายคนจังเลยพี่เกดมีลูกสาวเป็นร้อยนะคะเอาเวลาที่ไหนไปตั้งท้องก่อนประเด็น โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวถึงร้านก็ค่อยว่ากันเนาะ บูน อ่ะค่ะคือแด้
บูน
ไปมาส่งไอ้นี่ คลิป มาบอกว่า อะไรกันเนี่ยฝากไว้แป๊บเดียว
ไปแล้วก็มา
ฝากไว้แป๊บเดียวแล้วแบบว่า
อะไรเราพูดถึงอะไรกัน
มีคลิปไง
คลิปมาที่พี่เข็มร้องเพลงน่ะที่นุกไปเข้าห้องน้ำอ่ะแบบว่านุกกำลังแบบว่ารวมแล้วก็แบบตัดต่อแล้วก็ดูอะไร
ไปมาเลี้ยวซ้าย
อ๋อ
อย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อตอนหน้าห้องน้ำอะนะ
ใช่ใช่ก็เลยแบบว่าโอ้ฝากไว้แป๊บเดียวมีอันนี้ด้วยเว้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ที่พ่อสอนหมุนใช่ไหมหมุนซ้ายหมุนขวา
ใช่ใช่ แล้วก็ร้องเพลงด้วยนะ
ใช่
แล้วก็แบบคุยกัน
นุกก็ไปตัดใจ
ฮะ
เอาไปตัดใจไหม
ไม่คือเวลาเราจะตัดคลิปอะเราต้องเอาทุกคลิปอะลงไปก่อนไง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เพื่อที่ดูว่าตรงไหนเราจะใช้เราไม่ใช้อะไรเงี้ย
เราก็ตัดออกอะไรไม่ใช้
แล้วก็ตัดไปจนเจอคลิปเนี้ย ก็แบบเราไม่ได้เป็นคนถ่ายไงเราก็เลยเอ้ย
เซอร์ไพรส์เลยใช่ไหม นี่อะไรเนี่ย
โอเคเดี๋ยวกดหยุดให้หน่อยก็ได้ค่ะกด โอเคผัก
ผักอะไรเหรอครับ
เนี่ยผักอะไรก็ไม่รู้
อันนี้มันตั้งนานแล้วหนู
ตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
แต่กลิ่นมันแรงวันนี้ไงเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งใช้แบบสดๆอ่ะแล้วแบบตั้งนานก็ไม่ใช้ไงมาใช้รถนกตอนที่นกกำลังจะไปอย่างเงี้ย
อ้าว
อ๋อ
แล้ววันเนี้ยร้านเพื่อนนกก็ปิดเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ปิด แล้ววันจันทร์เพื่อนนกก็จะไม่เปิดเพราะว่ามันเป็นวันหยุดยาว
อ้าว อ้าว
เนี่ยแล้วแม่ก็มาใช้ช่วงเนี้ยเรานึกเป็นล้างร้านไหน
อ้าว
อ๋อ
เขาจะบอก
ร้านก็ปิดกันเยอะเลยเออวันหยุด
ตั้งนานก็ไม่ใช้มาใช้ตอน
เดี๋ยว
ใจร่มๆนะลูกนะ
ไม่ต้องตก
เอ้ยเพื่อนแม่เกดอยู่นี่นี่สหกรณ์ออมทรัพย์อ่ะ เพื่อนเป็นอธิบดีอยู่ที่นี่
ไม่ใช่นะ
พี่เกดมีเพื่อนทุกที่
ใช่ก็เหมือนหนูไง หนูก็มีคนรู้จักทุกที่
ว่ะเมื่อกี้ไปตลาดก็แบบก็รู้จักคน
จ้ากำลังจะเข้าไปหานะ
เจอคนรู้จักเยอะเหมือนกัน
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าเอาขนมไปให้
สองคนนี้ถ้าลงสมัคร
ใช่ใช่จ้า
สสนี่ได้เลย
อยู่พรรคการเมืองเดียวกันนะโอ้โหเอาไปเลยหัวหาด
ไปเลย ไม่ต้องไม่ซื้อเสียงค่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องซื้อไม่จำเป็นต้องซื้อ
อ๋อโอเคโอเคงั้นอะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า เราใช้ความดีจริงใจและน่ารักมากอยู่แล้ว
เดี๋ยวเจอกันจ้า
จ้า
ตองสามเมื่อกี้เราเจอป้ายทะเบียนเลข3ตัวเดียว อันนี้ตอง3333ญาติกันแน่เลย
กล
กล
นอนกล
ใช่ กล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 
อนุขับรถไปเรื่อยนุกดูมาเจอเมื่อไหร่บอกด้วยนะ
อะไรนะ
ไอ้พวกที่มันขอเงินอะ
ของเงินคืออะไรวะ
ขอ ป้ายทะเบียนขอ500ไง
อ๋อโอ้ย
วันใด
จะไปเจอมันบ่ละ
ไม่มันก็ขอเลขอื่นไงวันใดหนูเจอขอเท่าไหร่ก็ช่าง
กำลังจะไปค่ะ
อ๋อ
บอกด้วย
ขอ800
หมด
จะถามว่าขอกี่บาท
อะไรอย่างเงี้ย เออ
บางทีหนูอาจจะเจอ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ขอ143อย่างนี้ก็ได้143 บาทเอง
อ๋อ เออ
เขาฝากหมาเอาพี่สาวไปฝากหมาเลี้ย
เราจะมาขิงกันว่าใครจะเจอขอมากกว่ากัน
นี่
ง
เออ ได้ได้ได้
อืมก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปน้องนุ
เดี๋ยวพี่ขับรถพี่ก็จะสังเกตดูเหมือนกัน
สังเกตดูเหมือนกัน
กไปด้วย
มันทันสังเกตเหรอไหนจะ GPS ไหนจะเลน
มากับน้องนุกพี่มากับน้องนุกแล้วก็พี่เข็ม
ไหนจะรถ ไหนจะอะไรอะ
ก็เอาแค่จังหวะที่เราสั่งได้แล้วกันสั่งไม่ได้
หมดหรือยัง
มีความสั่งได้ด้วย
ก็แล้ว สั่งได้สั่งไม่ได้
สามที่ต้องได้นะ โอเคจ้าเดี๋ยวเจอกัน
มันตลกดีนะ
ไปหมู่บ้านเพชรชมพูนะจ๊ะ
ถึงแล้วค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะกำลังจะพาเดินไปนะคะ นี่เป็นร้านที่อยู่ในค่ายทหาร นี่ ตามมากินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อย่างนี้เลยนะ
อุ้ยโตขึ้นเยอะเลยจำกันได้ไหมคะ
ยังไม่หลับไง
อุ้ยถ้วยใหญ่มาก เอาก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ต้มยำค่ะ
โอ๊ยกับยายก็ยังไม่ไปอะเอาคิดดู
ออนพ่อเวอร์
ออนพ่อเวอร์
เวอร์วัง
เออหวังลูกสาวอ่ะ ลูกสาวเนี้ยติดพ่อ
เออ อื้อหือ
เหมือนมีการเลตามองพี่เข็มด้วยนะแบบว่าเนี่ย คนเนี้ยที่เออ
เธอมากอดพ่อฉัน
โอ้ไม่มองไม่มอง
ใช่
ไม่กับพ่อเขาอ้อนน่าดูเลยเนาะ
เนาะแต่วันนั้นอยู่กับแม่ก็น่ารักนี่เออก็ปกตินะ
ใช่อยู่กับแม่ไม่เป็นแบบนี้ แม่ไม่มีความหมายอะมีนมให้กินเฉย
ได้มาแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำดูถ้วย
ๆโอ้โห
ใหญ่กว่าหน้าน้องอีกอ่ะพี่เข็ม ถ้วยใหญ่กว่าหน้าน้องอีก
โอ้โหดีแท้
อืม
หอมมาก
ใช่
อันนี้เส้นอะไร
ดูถ้วยใหญ่กว่าหน้าเรา
เส้นอะไร
บะหมี่ you know บะหมี่ อุ้ยอร่อยยัง
เอา
กินหรือยังก่อน
เอาเรื่องแล้วเราเนี่ย
เอาเรื่องมาก
เยอะเยอะเยอะจริงเอาเรื่องจริงถ้วยมันใหญ่อยู่นะ
ใช่ เป็นไงบ้าง
ไม่ต้องปรุงเลย ระหว่างทำงานนะคะ ก็แวะมาที่นี่ค่ะ ร้านกาแฟ Enjoy นี่ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกัน นี่ มุมนี้ก็น่ารัก ถ่ายรูปได้นะ ไป เราจะไปสถานีไหนกันต่อ ตามเข้าไปเลย กดตรงนี้นะ อายา นี่ร้านนี้สวยน่ารักมาก มุมดีสุดๆ อุ๊ย ใครอ่ะ อุ๊ย ใครอ่ะ เจอใครอ่ะ
ตื่นคือแบบง่วงมาก
พักผ่อนอย่างเดียวนะคะ ทำการบ้านหนักเหรอคะ
ไม่ได้ทำเลยค่ะ
เราก็เดี๋ยวไปดูก่อนว่าสั่งอะไรดี นี่ เราก็สั่งไปเป็น เอสเย็นนะคะ แล้วก็พี่เข็มกินอเมริกาโน่ ส่วนพี่เกดจะกินมัทฉะนมโอ๊ตปั่น เราไปรอกันแล้วที่เด็ดของร้านนี้ ที่เด็ดของร้านนี้นะคะ คือสิ่งนี้ ลูกชอบมากๆ อะไรคะ อันเนี้ยสนุกมาก เดี๋ยวเราลองมาเล่นกัน
นั่น ลุกพร้อมกันซะด้วย ไม่ได้นัดกันเลย แถมยังมาพร้อมกันอีก จะบังเอิญอะไรขนาดนั้น เมื่อเราใส่คอนเทนต์ก็ชวนคนอื่นทำไปด้วยเลยจ้า พอเห็นเราทำก็ทำมั่ง แหมนี่ ลองโยนดู ปุ๊บ จะได้กินไหมก่อน ประเด็นอะประเด็นจะได้กินไหม มันจะต้องมีบางแก้วหกหรือเปล่า อันเนี้ยประเด็นเลยนะ หกนี่คือซื้อใหม่เลยนะ นี่คือคนทำงานเขาทำกันเหรอ วันนี้เรานัดมาทำงานกันไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมเป็นงี้อ่ะ ครึ่งวันผ่านไปไวเหมือนโกหก จะทำงานกันกี่โมงก่อน อ่ะ เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จ ชื่นใจแล้วก็คงไปทำงานกันต่อแหละเนาะ
อร่อย อร่อยอ่ะ
เอาอร่อยเฉยเลย
เอ้ย อร่อย
รีบกินเวลาไหนละแล้ว
ร้านนี้น้องชอบเมนูเอสเย็นเขามากเลยค่ะ ใครชอบสายกาแฟก็ลองมาดูนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายมุมนี้หน่อยอย่างนั้นมัน
มีน้ำทะเลป่ะเขาจะลงไปว่าย คุณเช็ดกล้องแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเขาลงไปว่ายน้ำ
เจ็บตีน
ก็เดินไปทะเลด้วยกันกับแฟน ในคลิปวิดีโอนะใน TikTok แฟนผู้หญิงเดินหน้าผู้ชายก็ถือของมาเต็มเลยใช่ปะพอผู้หญิงเอากล้องออกมาจากกระเป๋าแล้วก็เริ่มเช็ดเลนปุ๊บมันคว้างของถอดเสื้อโดดลงน้ำไปว่ายน้ำ ผมไม่อยากถ่ายรูป ไม่อยากเป็นตากล้อง
ตอนแรกก็คิดว่ากินกาแฟอิ่มแล้วก็จะไปทำงานต่อ แต่เปล่าเลย ขอถ่ายรูปก่อน ไอเราอะเหรอมาทำงานก็ไม่ใช่ มาคาเฟ่ก็ไม่เชิง มาดูเขารักกันค่ะ ถ่ายรูปกันเองไม่พอ ให้เราไปถ่ายให้ด้วย แล้วเราก็ไปคนเดียวอะนะ จิตใจทำด้วยอะไรก่อน นาน mini heart กันอีก โอ้สวีทกันอีก กอดกันอีก หอมกันอีก โอ้ตาย
ขออนุญาตอาเจียนค่ะ
แค่เวพอนเตอร์ yes
เราจะมาเล่นอันนี้นะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ นี่เรากำลังจะไปทำงานไม่ใช่หรอ สับไพ่กันนี่หมายความว่ายังไง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฮะ
ใครแพ้เลี้ยงมื้อเย็น
แล้ว บอกแล้ว อย่าบอกว่าอย่าเพิ่ง อะไรของคุณเนี่ย
มันไม่
ต้องเปิดพร้อมกันสิ
อ๋อ
เออตอนเริ่มต้นน่ะทุกคนก็ต้องหงายขึ้นมาแล้วหาไง
โอเคนะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
นี่
จะปล่อยฉุบกัน
ไม่
อ๋อ อ่ะคุณเอาไว้บนสุดอันใหม่ไว้บนสุดแล้วคุณเปิดหงายขึ้นมา
เอาไว้บนสุด อ่ะแล้วพี่ใครแรกเปิด
ปล่อยเอามือออกสิอย่ามากักไว้
อะไรวะ เอ้ย เอออย่างนี้แหละแล้วเอาไว้ข้างบน
ไว้ข้างบนถูกละ
เห็นไหมมันอันนี้มันได้
อ่ะปึ๊บ
เออ
หงายแล้วปงมือออกไปอย่าค้างไว้แบบนี้ทีหลัง
นี่ นี่นี่ นี่
อ่ะ
ไม่ใช่อ่ะคนละคนนี่หว่านะเอ้ยดับดับดับ ดับ
ก็ได้ คุณอย่าใช้คำว่านี่คุณต้อง อ๋อไม่เป็นไรแต่พยายามเลิกเอ่ยชื่อมันด้วยเอ่ยชื่อวัตถุด้วย
แบบดาบอะไรอย่างเงี้ย
เออเห็นตัวอะไรก็
คนอะไรอย่างเงี้ย
ต้นไม้
อืม
ไอ้นี่ก็มีดาบอยู่ไม่เล่นต่อเองช่วยไม่ได้นะ
อ้าว ใช่ใช่
ปึ๊บ ภาษา
อ๋อต้องพูดแบบนี้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
หรือคุณจะนี่ก็ได้อ่ะก็ที่เร็วๆหน่อยละกัน
แต่ว่าคือแบบเอาใครไว้ใครได้อ่ะ
อ๋อ
ไม่ต่าง ดูแววแล้ว
เปิดแล้วอย่า
เออ
อย่านะ
นี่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 
พร้อมกันไปฉุบ
พร้อมกันก่อน
วันนี้ที่เรามารวมตัวกันเนี่ย เป้าหมายคือการทำงานเลยนะ แต่ทำไมเป็นแบบเนี้ย ตอนแรกก็เข้าใจอยู่ว่าทองต้องเดินด้วยกองทัพ เฮ้ย ว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง ก็ต่อของหวานนิดหน่อย แต่มันใช่อย่างนี้หรอ
เมื่อกี้นะคะ แข่งไป3เกม กติกาที่1เหมือนกันหมดเลย พี่เกดชนะ พี่เกดชนะกี่ครั้ง
เกดชนะหนึ่ง
พี่เกดชนะ1พี่เกดชนะ2 ไม่มาแสงด้านไหนแสงด้านไหน ไม่ชนะเลย ทำไมเป็นแบบนี้
เกมจบ แต่ความรักยังไม่จบ ยังต้องมานั่งดูเขาถ่ายรูปกันอีกเธอทุกคนดูสภาพ ทุกคนเข้าใจฉันไหม ไม่อยากเป็นกขอคอ มาเธอและเขาดีกันไหม อยู่ต่อไปเธอก็คงหนักใจ
มาร้านกาแฟเหรอไม่มาดูเขา
เล่นเกมเสร็จก็นึกว่าจะจบ สุดท้ายก็ยังไม่จบ ยังถ่ายรูปกันต่ออีก จะไปทำงานกันกี่โมงเอ่ย จะได้ทำงานไหมเอ่ย ถ่ายกันสวีทยังไม่พอ ยังเรียกดิฉันไปถ่ายให้อีก สภาพจิตใจดิฉันบอบช้ำไปหมดแล้ว ดูจากสีหน้าสิ คอตกหมดแล้วอ่ะ ใครก็ได้ช่วยพยุงคอที
นั่งเลยนั่งเลยสบายสบาย
จะว่าไปหลายครั้งแล้วนะที่เราก็ไปเห็นคนรักกัน มันก็แบบ อยากมีกับเขาบ้าง แล้วก็แบบฟ้าประทานมาให้ประเด็นว่า ฉันต้องไปแบบเนี้ย เขามีคู่เราไม่มีคู่อย่างงี้ จนพี่สาวกับพี่เขยเขาก็ อยากสวีทกันนะเนาะ เขาก็มาเป็นคู่ เขาก็ไม่อยากให้เราไปเป็นกขคอะไรอย่างงี้ จนล่าสุดก็ที่ทำคอนเทนต์ไปที่ช่อง YouTube ไปแล้วก็มานะคะ เป็นการเที่ยวบินเดี่ยวครั้งแรกคนเดียว ไม่มีใครว่างไปด้วย แล้วก็ไม่ได้เป็นกขอคอใครด้วย แต่ด้วยความเป็นผู้หญิงอะเนาะ มันก็จะเหงาวังเวง ไร้คนดูแล อันตรายนิดนึง แล้วก็เลือกเมืองที่แบบ พอมันจะมีความปลอดภัยให้เราอยู่ประมาณ
ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ร้านนี้เป็นร้านกาแฟที่สนุกมากเอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ